สวัสดีค่ะคนวันจันทร์เดี๋ยวปิ๊งจะมาเปิดไพ่นะคะทั้งหมดเก้าใบบอกเล่าเรื่องราวในเดือนธันวานะคะที่จะถึงนี้นะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายนะส่งท้ายปีก็ขอให้มีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นแล้วกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้แล้วก็ใครที่อยากจะไปเจอปิ๊งนะคะในช่องทางของการไลฟ์สดก็ไปเจอกันได้วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะเวลาตอนสี่ทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะมาเดี๋ยวปิ๊งจะมาสุ่มเลือกไพ่ก่อนนะคะเก้าใบ ดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไหนดูซิว่าเก้าใบนี้เนี่ยจะมีการทายทักเรื่องราวชีวิตของคนวันจันทร์ยังไงบ้างตั้งแต่ใบแรกเลยอาบน้ำมนต์ไปเจออะไรที่ไม่ดีมาหรือเปล่า <laughs> พอรู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของอารมณ์ energy อะหรือคล้ายๆก็อารมณ์คล้ายๆเหมือนกับว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเจอสิ่งที่มันยากลำบากแต่ว่ารู้สึกก็เหมือนกับเราปล่อยวางมากขึ้นนะคะคือถ้าเกิดมองในเรื่องของใบนี้เนี่ยมองในเรื่องของ energy ปิ๊งมองว่าอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยมันเหมือนกับเราปลงและปล่อยมากขึ้นบางคนอาจจะเคยมีปัญหานะคะหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าพอเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนสุดท้ายของปีหรือเปล่าไม่รู้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนกับเราก็พยายามที่จะเหมือนกับรีเซ็ตตัวเองเป็นคนใหม่มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรเกิดขึ้นปิ๊งมองว่า mindset และสิ่งนี้มันเป็นจุดที่มันสำคัญที่สุดส่วนต่อมานะคะก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเกิดใครที่เป็นรักระยะไกลอยู่อันนี้ก็คือต้องระวังในเรื่องของการเกิดปัญหานะส่วนความรักเนี่ยมันอาจจะหมายถึงคนที่อยู่ใกล้กันแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าไหร่นะไพ่ใบนี้มันคือในเรื่องของความเฉยชาความหมางเมินเกิดขึ้นส่วนคนโสดก็มีแนวโน้มที่อาจจะยังไม่เจอคนสุขใจเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะส่วนต่อมานะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาพระพิฆเนศก็เด่นชัดอยู่แล้วไพ่กำลังจะสื่อสารหรือกำลังจะบอกเล่าเรื่องราวว่าถ้าเกิดใครคนไหนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้คุณไปไหว้พระพิฆเนศนะเป็นตัวแทนของความสำเร็จนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีในเรื่องของการก่อขอพรด้วยนะหรือว่าใครที่กำลังคิดว่าสิ้นปีนี้เนี่ยเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นสิริมงคลส่งท้ายก็ทำตามนี้เลยนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือเป็นบทคำคำว่าวัฏจักรชีวิตมันจะหมายถึงในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นไปไปตามวิถีของมันอยู่แล้วฉะนั้นมันเหมือนกับไพ่กำลังจะบอกว่าผลของการกระทำอะนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนที่มากระทำกับคุณหรือว่าเรื่องบางเรื่องที่คุณพยายามตั้งใจให้มันเกิดสิ่งดีๆฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอยู่แล้วขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้มันจะมีในเรื่องของเงาอารมณ์ความรู้สึกหมายถึงว่าอย่าไปยึดติดกับอะไรที่มันเป็นอนาคตหรือในเรื่องของอดีตหรือความทรงจำเก่าๆชีวิตของคุณมันต้องเดินไปข้างหน้านะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของเรื่องราวความเจ็บปวดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก็ ขอให้ผ่านพ้นไปปล่อยมันไปนะคะ อีกสิ่งหนึ่งต้องระมัดระวังการทะเลาะกันมีปัญหากับคนใกล้ตัวนะคะ คนไหนที่คุณทะเลาะกับเขาบ่อยๆก็มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันอีก ส่วนตรงนี้ก็คือเอ่ออีกใบหนึ่งที่ขยายเกี่ยวกับเรื่องงาน ฉะนั้นอาจจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานก็ได้ อาจจะทะเลาะกับหัวหน้าก็ได้ แต่รู้สึกว่าเดือนนี้ก็อาจจะเป็นส่งท้ายปีที่หนักเรื่องงานสักหน่อยก็ต้องระมัดระวังสุขภาพกันด้วยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะหมายถึงในเรื่องของการดูแลสุขภาพ คือตัวเราเองเป็นคนเก่ง แต่บางครั้งเราอาจจะละเลยในเรื่องของสุขภาพนะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือให้เป็นในเรื่องของการทำทานด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำทานรูปแบบไหน อย่างเช่นช่วงนี้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะทำทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของมูลนิธิคนยากไร้อะไรต่างๆทำได้เลย สุดท้ายแล้วนะคะ ไพ่ขึ้นมา น่ารักไหมนะคะ อันนี้เป็นแนวของปิ๊งเองแล้วก็เป็นไพ่ด้วยนะ ก็คือคำว่าทาสแมวเขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย บางครั้งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดังใจ แต่ขอให้เรารู้ไว้ว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะผ่านไปได้ คือนึกถึงเนาะ เวลาตอนที่เราเลี้ยงแมวบางทีเราอยากจะควบคุมอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันได้ดังใจเราอะ แต่บางครั้งมันอาจจะมีในเรื่องของความผิดพลาดเกิดขึ้น แต่สุดท้ายก็ต้องใช้คำนี้จริงๆนะว่าเป็นคำว่าเอาอยู่นั่นเอง ฉะนั้นสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะจากตัวเราจากการกระทำของเรา และขอให้เป็นสิ่งดีๆนะที่เกิดขึ้นอะไรที่มันสมหวังอะไรทุกอย่างก็ขอให้มันเกิดขึ้นละกันนะคะอ่ะตามนี้เลยละกันนะ ยิ่งพูดยิ่งงงต้องจบคลิปก่อนละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ